หนาว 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 สโนว์ตกกลางคืน มา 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 ถ่ายสโนว์ให้เบิ่งกัน สโนว์ตก ว้าว ดอกไฟข่อยถมเบิดพี่น้องเอ้ย ตกปานหาฝน ว้าว โพดกะหล่อ ไผน้อสิพาไปดิ้นสกีน้อ มื้ออื่นนี่น้อ อยากไปเด้ ว้าว ดงคัก ปีนี้ได้ดิ้นสโนว์สะใจละ แต่ละปีพ่อใหญ่มีแต่พาหนีตลอด บ่ได้ดิ้นสโนว์จักเทื่อ ปีนี้ได้ดิ้นสะใจแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว คักหลาย ปานฝนตก คันอยู่บ้านข่อยฝนตกจั่งซี้ลงไปไต่กบแหละกลางคืน อู้ งามคัก งามคัก ดอกไฟบ้านข่อยก็งามเด้อ อ่านสโนว์ถมมัน ขาดแล้ว บ่หุง บ่อนขาดก็ขาด โอ้ย หนาวคัก หนาวคัก เบิ่งสโนว์ถมดอกไฟข่อยเบิด ตาย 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 ตกคัก เห็นสโนว์ตก อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลงมาถ่ายรูปให้เบิ่ง ลงมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง ตกแฮงคัก ถมดอกไฟข่อยเบิด เห็นบ่ สโนว์ตก สโนว์ตกพี่น้อง ปานหาฝน กลางคืนถ้าสโนว์ลงมันก็สิขาวงามประมาณนี้แหละ ขาวปานกลางเว็น แจ้งจ่างป่าง เห็นบ่ ตั้งใจลงมาถ่ายรูปให้เบิ่ง สโนว์ลงยามกลางคืน